บทที่สิบเอ็ด วิธีแก้กรรมที่ดีที่สุด พระบัวเหียวมองตามรถเก๋งคันงาม ที่กำลังเคลื่อนตัวช้าๆออกจากลานวัด มุ่งสู่ถนนสายเอเชีย โดยมีผ่องพันธ์ทำหน้าที่เป็นคนขับ จ้องตาไม่กระพริบเจ้านะ เสียงพระอุปัชฌาย์ค่อนขอด โทษหลวงพ่อ ก็ผมสงสารเขานี่ครับ คนเป็นศิษย์ว่า อ๋อสงสาร เลยมองตามตาละห้อยเลย ไม่สงสารได้ยังไงล่ะครับหลวงพ่อ ผู้หญิงหน้าตาสวย รวยความรู้ แต่ต้องมามีเวรมีกรรม พระใหม่พูดจากใจจริง เธอเลือกสงสารแต่คนสวยๆงั้นหรือ ท่านพระครูไม่วายยั่ว ก็ไม่เชิงหรอกครับ หรือว่าหลวงพ่อไม่สงสารเขา ทำไมจะไม่สงสาร ก็ที่ฉันยอมตรากตรำทำงานจนลืมกินลืมนอนอยู่ทุกวันเนี่ย ไม่ใช่เพราะความสงสารหรอกหรือ เธอจำไว้นะบัวเหียว ว่าทั้งคนทั้งสัตว์ที่เกิดมา ในโลกนี้ ล้วนน่าสงสารด้วยกันทั้งนั้น เมื่อเขามีทุกข์และเราพอจะช่วยได้ก็ต้องช่วย ไม่ว่าเขาจะเป็นใครมาจากไหน จะสวยหรือไม่สวยก็ตามเข้าใจหรือยัง หมายความว่าเราต้องเป็นกัลยาณมิตรสำหรับทุกคนใช่ไหมครับ ถูกแล้ว ต้องอย่างนี้ถึงจะเป็นสักยบุตรพุทธโอรสขนานแท้ เธอรู้ไหม เสด็จพ่อของพวกเราทรงเรียกพระองค์เองว่า เป็นกัลยาณมิตรของสัตว์ทั้งหลาย เพราะพระองค์ทรงเมตตาต่อสรรพสัตว์อย่างเสมอหน้ากัน มิได้เลือกที่รักผลักที่ชังแต่ประการใด หลวงพ่อครับ ที่ผมสงสารพี่น้องนั้น ไม่ได้แปลว่าผมเลือกที่รักผลักที่ชังอะไร เพียงแต่ผมคิดว่า คนมีบุญและไม่น่าจะต้องมีกรรม พระบัวเหี่ยวชี้แจง นั่นเพราะเธอยังไม่เข้าใจความหมายของกรรมอย่างถ่องแท้ ฟังให้ดีนะ ฉันจะอธิบายให้ฟัง คำว่ากรรมหมายถึงการกระทำที่มีเจตนาเป็นพื้นฐาน ถ้าเจตนาดีกรรมนั้นก็เป็นกรรมดี ถ้าเจตนาชั่วกรรมนั้นก็เป็นกรรมชั่ว ดังนั้นกรรมจึงมีทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว แต่คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจว่า กรรมไปในทางลบ คือเข้าใจว่าคือบาป คือความชั่ว และที่ว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ก็หมายความว่าใครทำกรรมดี ก็ย่อมได้รับผลดี ใครทำกรรมชั่วก็ได้รับผลชั่ว เพราะกรรมย่อมเกิดจากผู้ทำ เหมือนสนิมเหล็กเกิดจากเหล็ก ฉะนั้น ถ้าไม่มีผู้กระทำ กรรมก็ไม่มี อย่างแม่หนูสองคนนั้นน่ะ ถ้าเขาไม่ทำกรรม เขาก็ไม่ต้องรับผลของมัน ท่านพระครูอธิบายละเอียดชัดเจน หลวงพ่อพูดราวกับว่า คนเราเลือกที่จะทำกรรมได้อย่างนั้นแหละครับ ก็ทำไมจะเลือกไม่ได้เล่า จริงอยู่ กรรมในอดีตเราเลือกไม่ได้ เพราะมันผ่านพ้นไปแล้ว เราต้องชดใช้ไปตามหน้าที่ แต่กรรมในปัจจุบันเราเลือกได้ บางคนไม่เข้าใจเรื่องนี้ จึงปล่อยชีวิตให้เป็นไปตามยถากรรม โดยไม่แก้ไขปรับปรุง อย่างเช่นคนขี้เหล้าเมายา ก็ไปโทษว่า เพราะเป็นกรรมจึงเลิกไม่ได้ อันที่จริงเป็นข้อแก้ตัวมากกว่า เพราะถ้าเขาตั้งใจจะเลิกจริงๆ เขาก็เลิกได้ หรืออย่างคนที่เกิดมายากจนเพราะกรรมเก่าส่งผล เนื่องจากชาติก่อนๆ เคยเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียวแน่น ไม่ทำบุญบริจาคทาน เมื่อทำเหตุไว้ไม่ดีก็ต้องรับผลไม่ดี ถ้าเขาคิดว่า เพราะกรรมทำให้เขาเกิดมายากจนแล้ว เลยงอมืองอเท้า เกียจคร้าน ไม่ขวนขวาย ทำมาหากิน เขาก็ต้องจนอยู่อย่างนั้น แปลว่าเขาต้องฝืนดวงใช่ไหมครับ คือต้องขยันหมั่นเพียรในการประกอบอาชีพ เป็นการสร้างกรรมใหม่ในทางที่ดี ที่เป็นกรรมเก่าก็ชดใช้ไปแล้ว คือการเกิดมา ยากจน ขัดสน อย่างนั้นใช่ไหมครับ ถูกแล้ว แต่ถ้าเขาขยันหมั่นเพียรจนร่ำรวยขึ้นมา ก็ยังตระหนี่เหนียวแน่น ไม่ทำบุญบริจาคทาน ชาติต่อไปเขาก็ยากจนขัดสนอีก เงียบกันไปครู่หนึ่ง พระบัวเหียวจึงถามขึ้นว่า หลวงพ่อครับ แล้วเรื่องของคุณโยมสองคนนั่นน่ะ มีทางแก้ไขได้ไหมครับ มี แต่ก็อยู่ที่ภายใต้เงื่อนไขว่า เขามีความอดทนพอไหม มีความเพียรถึงขั้นหรือเปล่า วิธีแก้กรรมที่ดีที่สุดก็คือ การเจริญสติปัฏฐานสี่ เช่นที่เธอปฏิบัติอยู่นั่นแหละ แต่ตอนนี้เขาไม่ได้สนใจ เพราะยังไม่เห็นทุกข์ อีกแปดปี คนน้องจะแต่งงานแล้วก็จะเห็นทุกข์ ถึงตอนนั้น เขาจะนึกถึงฉัน แล้วก็มาให้ฉันช่วย คนพี่ก็เหมือนกัน แต่คนน้องเขาบอกว่าจะมาปิดเทอมหน้า ไม่ใช่หรือครับ พระบัวเหียวติง เขาตั้งใจอย่างนั้นจริง แต่เชื่อสิว่า เขาไม่ได้มาหรอก เพราะยังไม่ถึงเวลาของเขา ต้องรออีกแปดปีจึงมาได้หลวงพ่อครับ คุณโยมคนน้องทำกรรมอะไรไว้ ถึงต้องมาเป็นอย่างนี้ ถึงอย่างไร พระใหม่ก็ยังไม่วายสงสัย เดี๋ยวนี้ท่านบอกตัวเองได้แล้วว่า คนน้องน่าสนใจกว่าคนพี่ ด้วยเหตุว่าเธอยังโสด หน้าตาของเธอสะสวย สดใส ไม่ช้าไม่นานจะต้องเปลี่ยนเป็นเศร้าสร้อย และโศกสันอย่างน่าสงสารแท้ มันพูดยาก ถ้าจะว่าไปแล้ว มันมาจากกรรมเก่า และกรรมใหม่ กรรมเก่านั้นแก้ไขไม่ได้ คือแม่หนูวันวิไล กับผู้ชายคนนั้นเคยทำกรรมร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อน อย่างไรเสีย ชาตินี้ก็ต้องมาอยู่ด้วยกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ส่วนกรรมใหม่ก็คือ เรื่องโรคหึงกับเรื่องลูกเลี้ยง แม่หนูคนนี้เข้ามาแปลกตรงที่อยากแต่งงาน แต่ไม่อยากมีลูก เลยคิดจะเลี้ยงลูกเขาไว้เหมือนลูกตัว แต่ทีนี้มันไม่เป็นอย่างนั้น เพราะเด็กคนนี้ก็มีกรรมของแก คือแกอยากดี แต่ไม่ยอมฝืนใจตัวเอง อย่าลืมนะบัวเหียว การทำความดีต้องฝืนใจ ถ้าฝืนใจไม่ได้ก็ทำความดีไม่ได้ เพราะธรรมชาติของคนนั้น มักจะตามใจตัวเอง ก็คือตามใจกิเลสตัณหา และเธอคิดว่ากิเลสตัณหามันจะพาเราไปทางดี หรือว่าทางชั่ว ท่านถาม ทางชั่วครับ นั่นแหละ ถ้าใครฝืนใจตัวเองไม่ได้ ก็เป็นดีไม่ได้ ยกตัวอย่างง่ายๆเอาเรื่องใกล้ๆตัวเรานี่แหละ ไหนบอกมาสิว่าตอนตีสี่ เธออยากนอนหรือว่าอยากลุกขึ้นมาปฏิบัติกรรมฐาน อยากนอนต่อครับ แล้วนอนหรือเปล่า ไม่นอนครับ ผมฝืนใจลุกขึ้นมาปฏิบัติกรรมฐาน เพราะผมอยากเป็นคนดีครับ การทำความดีต้องฝืนใจ พระใหม่ตอบอย่างฉะฉาน เงียบกันไปครู่หนึ่ง พระบัวเหียวก็ถามขึ้นมาอีกว่า หลวงพ่อครับ และคุณโยมคนน้องทำกรรมอะไรไว้อีกล่ะครับ ปกติคนเราทำกรรมอยู่ตลอดเวลานั่นแหละบัวเหียว สุดแล้วแต่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว เนี่ยเรายังไม่พูดลึกเข้าไปถึงกรรมอีกประเภทหนึ่ง ที่เรียกว่ากรรมกลางๆ คือกรรมไม่ดีไม่ชั่ว เรื่องนั้นมันลึกซึ้ง เอาเป็นว่าขณะนี้ เรารู้จักแต่กรรมดีกรรมชั่วก็พอ การทำกรรมนั้น ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือว่ากรรมชั่ว ถ้ามันแรง มันก็จะให้ผลทันตาเห็นในชาตินี้ อย่างนุวันวิไลอ่ะ เขาเป็นโรคหึงรุนแรงมากเลย เลยทุกข์มาก ซึ่งข้อนี้เขาแก้ไขได้แต่ไม่ยอมแก้ไข จะโทษฝ่ายหญิงข้างเดียวก็ไม่ถูกนัก เพราะผู้ชายที่มาแต่งงานกับเขานั้น เป็นคนชอบทำให้เมียหึง เห็นเมียหึงแล้วเขามีความสุข คือเป็นความสุขของผัว แต่เป็นความทุกข์ของเมีย แปลว่าคุณโยมเขาไม่หึง เขาก็ไม่มีความทุกข์ใช่ไหมครับ แน่นอน ถ้าผมเป็นเขา จ้างผมก็ไม่หึง เรื่องอะไรจะทำให้ตัวเองทุกข์ เธอไม่ได้เป็นเขา เธอก็พูดได้ ลองเธอไปเป็นเขาดูบ้าง ก็ต้องทำอย่างที่เขาทำเชื่อไหมล่ะ เชื่อก็ได้ครับ ไม่เชื่อก็ไม่ว่าอะไรนะ เชื่อดีกว่าไม่เชื่อครับ เป็นลูกศิษย์ไม่เชื่ออาจารย์ และจะไปเชื่อใครที่ไหน ผมไม่อยากเป็นคนอกตัญญูหรอกครับหลวงพ่อ ดี คิดอย่างนั้นได้ก็ดี ขอบคุณครับ ขอบคุณเรื่องอะไร ท่านพระครูไม่เข้าใจ ก็ขอบคุณหลวงพ่อที่ชมว่าผมดีนะสิครับ ฉันไปชมเธอตั้งแต่เมื่อไร เมื่อตะกี้นี้เอง แม้หลวงพ่อไม่น่าลืมง่ายๆอย่างนี้เลย ก็ทีที่หลวงพ่อพูดว่าดี คิดอย่างนั้นได้ก็ดี หลวงพ่อว่าดีน่ะ ไม่ใช่ชมผมหรอกครับ คราวนี้ท่านพระครูรู้ว่าตนตกหลุมพรางพระบัวเหียวเข้าแล้ว ครั้นจะพูดโต้ตอบไป ก็เกรงจะขายหน้า เพราะเดี๋ยวนี้ลูกศิษย์ของท่านชักจะมีเล่ห์เหลี่ยมมากขึ้นทุกวัน จนท่านตามไม่ทัน ทางที่ดีที่สุดคือนิ่งเสีย แต่เอหลวงพ่อครับ พระใหม่เพิ่งนึกได้ว่า เรื่องที่ตนกำลังพูดอยู่นั้นไม่เกี่ยวกับกายเวทนาจิตธรรม ดังที่พระอุปัชฌาย์เคยสอน นี่เรากำลังเผลอสติหรือเปล่าครับ ที่พูดเรื่องคนอื่นเพราะมันไม่เกี่ยวกับสติปัฏฐานข้อใดเลย ทำไมจะไม่เกี่ยว นี่แหละจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานละ เพราะถ้าเรามีสติ รู้ตัวตลอดเวลา ว่าเรากำลังพูดเรื่องอะไร ก็เท่ากับรู้ในขณะนั้นๆว่าจิตของเราปราศจากโมหะ เธอรู้อยู่ตลอดเวลาในขณะที่คุยหรือเปล่าล่ะ บางครั้งก็รู้ บางครั้งก็เผลอไปเหมือนกันครับ พระบัวเหียวตอบตามตรง แสดงว่าเธอยังฝึกสติไม่ถึงขั้น จะต้องใช้ความเพียรอีกมาก เรื่องที่เรากำลังคุยอยู่นี้ ไม่ใช่เรื่องเลวไหลไร้สาระ เพราะฉันกำลังจะบอกเธอว่า หนูวันวิไลนี่แหละ จะมาเป็นกำลังสำคัญ ช่วยฉันเผยแผ่คำสอนของพระพุทธองค์ ฉันกับเขาเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาแต่ชาติปางก่อน ชาตินี้ก็ต้องมาช่วยเหลือกันอีก พระใหม่ทำตาลุก พูดตะกุกตะกักว่า หมายความว่า หลวงพ่อ เอ่อ โยมวันวิไลเคยเคยเคยเป็น ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้น อย่าเข้าใจผิด ท่านพระครูรีบปฏิเสธ โดยรู้ว่าพระบัวเหียวเข้าใจไปอีกทางหนึ่ง เอาละ เมื่ออยากจะรู้ก็จะบอก แต่เธอต้องไม่เอาไปพูดต่อนะ ใครก็ไม่เชื่อจะเป็นบาปเป็นกรรมไปเปล่าๆ เรื่องนี้ฉันยังไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อน เธอรับปากได้ไหมล่ะ ว่าจะไม่ไปเล่าต่อ ได้ครับ คนอยากรู้รับคำอย่างหนักแน่น ท่านพระครูหลับตา เพื่อลำดับเรื่องราวแล้วเริ่มต้นเล่า ชาติที่แล้ว ฉันเป็นแม่ทัพสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย หนูวันวิไลเป็นทหารคนสนิทของฉัน ในชาตินั้นเขาชื่อนายจันสม และหลวงพ่อชื่ออะไรครับ อ้าว ก็ชื่อเจริญนะสิ นี่เธอยังไม่รู้จักชื่อฉันหรอกหรือ ถึงคราวที่ต้องแก้เผ็ด ท่านพระครูก็ทำไปตามหน้าที่ ผมหมายถึงชื่อหลวงพ่อเมื่อชาติที่แล้วนะครับ พระใหม่อดคิดไม่ได้ว่า กรรมช่างให้ผลรวดเร็วเหลือเกิน หลวงพ่อท่านฉลาดหลักแหลมไปเสียทุกด้าน เราอยู่ใกล้ท่านยังรู้ตัวเองว่าฉลาดขึ้น แต่ก็ยังไม่ได้เศษธุลีของท่าน ดูสิ เมื่อตะกี้เราหลงลำพองขนองใจว่าเถียงชนะท่าน ยังไม่ทันถึงห้านาที กลับแพ้ยังไม่เป็นท่า อันนี้บอกเธอไม่ได้จริงๆ ที่บอกไม่ได้ เพราะมันถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ ฉันไปพิสูจน์มาแล้วที่หอสมุดแห่งชาติ มีชื่อฉันอยู่ด้วยในฐานะเป็นแม่ทัพ ถ้าอย่างนั้นนิมนต์เล่าต่อเถอะครับ ฉันกับนายจันเคยออกรบด้วยกันหลายครั้ง ครั้งสุดท้าย เมื่อปี สองพันสามร้อยสิบ ก่อนหน้ากรุงแตกเล็กน้อย กองทัพฉันพ่ายแพ้แก่พม่า เขาขาดขวัญและกำลังใจ ฉันบอกให้นายจันสมหนีเอาตัวรอด ครั้งแรกเขาจะไม่หนี ฉันก็ให้เหตุผลว่า ถ้าไม่หนีก็ต้องตาย แต่ถ้าหนี เขาอาจจะไปรวบรวมสมัครพรรคพวก มากู้ชาติบ้านเมืองได้ในภายหลัง เขาก็เลยหนีไปทางนครสวรรค์ ต้องตกระกำลำบากมาก จึงรำพึงกับตัวเองว่า ถ้าเกิดเป็นชายชาติทหาร ก็ต้องทุกข์ยากลำบากแสนสาหัส ชาติหน้าขอเกิดเป็นผู้หญิง เขาเลยไปตายที่นครสวรรค์ แล้วก็ได้เกิดเป็นผู้หญิงสมใจ เนื่องจากเขากับฉันยังมีจิตผูกพันห่วงหากัน ก็เลยต้องมาพบกันอีก มาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน และหลวงพ่อหนีมาที่นี่เหรอครับ ฉันเป็นถึงแม่ทัพ ถ้าหนีก็เสียชื่อหมดนะสิ อันที่จริงเรื่องฝีมือฉันสู้พม่าได้สบายมาก แต่เพราะขาดขวัญและกำลังใจ ทำให้ฉันไม่อยากรบอีกต่อไป ขณะเดียวกันกับพวกพม่าก็ใช้แผนสกปรก คือใช้กลศึกฆ่าฉันตายในสนามรบ ฉันไม่ได้ตายเพราะรบแพ้ ทว่าตายเพราะ พม่าใช้กลศึกสังหาร แต่ฉันก็ตายอย่างมีสติ ขออโหสิกรรม กับคนที่ฉันฆ่า และอโหสิกรรมให้คนที่ฆ่าฉัน เพราะถือว่าเราต่างทำหน้าที่ ไม่ได้มีความอาฆาตมาตร้ายกันเป็นการส่วนตัว ก็เลยไม่บาปมาก ฉันไปชดใช้กรรมอยู่ร้อยกว่าปี จึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์อีก เธออย่าถามนะว่าไปใช้กรรมอยู่ที่ไหนอย่างไร มันเป็นเรื่องละเอียดลึกซึ้ง รู้ไปก็ไม่มีประโยชน์ ฉันจึงไม่บอกเธอ แล้วคุณโยมเขาทราบไหมครับว่าเคยเกิดร่วมชาติมากับหลวงพ่อ ไม่ทราบ แล้วเธอก็ไม่ต้องไปบอกเขาล่ะ ครับ ผมรับรองว่าไม่บอก แล้วเนื้อคู่คุณโยมเมื่อชาติที่แล้วเป็นอะไรครับ ก็เป็นเมียในจันสม ถูกผัวซ้อมเป็นประจำ แกก็อาฆาต บอกชาติหน้าขอให้เกิดเป็นผู้ชาย จะได้แก้แค้น ก็มาตามล้างตามแค้นกันจนได้ ยังกับเรื่องนวนิยายนะเธอนะ ครับ ผมว่านวนิยายก็คงมาจากเรื่องจริงนั่นแหละครับ ก็คงอย่างนั้น เธอเห็นหรือยังละว่า ชีวิตคนเราต้องเวียนตายเวียนเกิดไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ ฉันถึงเบื่อหน่ายการเกิด ไม่อยากเกิดอีกเลยแม้แต่ชาติเดียว การที่พระพุทธเจ้ามาบวชก็เพราะท่านเบื่อหน่ายการเกิดใช่ไหมครับ ถูกแล้ว เมื่อพระองค์ตรัสรู้ได้ญาณสาม แต่ไหนเธอตอบมาก่อนว่าญาณสามมีอะไรบ้าง ญาณสามหรือวิชาสามคือเตวิชา ใช่ไหมครับ นั่นแหละ จำได้หรือเปล่าว่ามีอะไรบ้าง ฉันเพิ่งสอนเธอไปเมื่อวานนี้เอง จำได้ครับ ญาณสามได้แก่ บุพเพนิวาสานุสติญาณ จุตูปปาตญาณ และอสวัคยญาณครับ ดีมาก ลองแปลให้ฟังสิ ว่าแต่ละญาณมีความหมายอย่างไร แปลไม่ได้ครับ ทำไมถึงไม่ได้ล่ะ ก็หลวงพ่อยังไม่เคยสอนแปลนี่ครับ อ้าว ก็เห็นไม่ถาม ฉันนึกว่ารู้ บางทีไม่รู้แต่ผมก็ไม่ได้ถามครับ ก็ดี งั้นฉันจะไม่บอก เอาไว้เธอไปศึกษาเอาเอง โทรบอกเธอครับหลวงพ่อ ผมไหว้ละ และทำไหว้ปลกปลก ไม่บอกแน่นอน ฉันบอกว่าไม่บอกก็ไม่บอก ทำไมฉันจะไม่รู้ ว่าเมื่อบอกแล้วเธอก็ต้องย้อนว่า ไหนหลวงพ่อว่าจะไม่บอกไงล่ะครับและบอกทำไมจริงไหม คนเป็นศิษย์เลยได้แต่ยิ้มแย่ๆ เพราะตั้งใจไว้แล้วอย่างนั้นจริงๆเอาล่ะ ทีนี้ต่อมา เรื่องพูดค้างเอาไว้ คือเมื่อพระพุทธองค์ตรัสรู้ได้ญาณสาม ทรงเห็นทุกข์ของการเวียนว่ายตายเกิดอย่างแจ่มแจ้ง ทั้งของพระองค์เอง และของสรรพสัตว์ เมื่อทรงสอนก็ตรัสย้ำเสมอ โดยทรงอุปมาอุปไมยว่า ในพื้นปฐพีนี้ ไม่ว่าจะเอาเข็มแทงลงไปณที่ใด ก็ไม่พ้นหลุมศพของตถาคต หากเอากระดูกในแต่ละชาติมากองรวมกัน ก็จะสูงกว่าเขาพระสุเมรุ และน้ำตาที่ร้องไห้คล่ำครวญเพราะความทุกข์ ความพลัดพราก ก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทรมารวมกัน ตถาคตเบื่อหน่ายการเกิดเสียนัก ตถาคตก็ไม่อยากเกิดอีก พระองค์ตรัสอย่างนี้บ่อยครั้ง เพื่อให้สรรพสัตว์ได้เห็นโทษเห็นภายในวัฏฏะสงสาร ถึงกระนั้นก็ยังมีคนอีกมาก ที่ไม่เชื่อฟัง จึงต้องเวียนเกิดเวียนตายกันอยู่อย่างนี้ ไม่รู้จักจบสิ้น และหลวงพ่อเกิดอีกไหมครับ พระลูกวัดถาม ก็ต้องแล้วแต่เหตุปัจจัย ท่านสมภารตอบ เหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดมีอะไรบ้างครับ มีสามอย่าง คือกัมมังเขตตัง มีกรรมเป็นเนื้อหา วิญญาณังพีชัง มีวิญญาณเป็นพืช ตัณหาสิเนหัง มีตัณหาเป็นยางเหนียว ที่จะสามารถนำพืชไปเพาะให้งอกงาม ถ้าเหตุปัจจัยสามอย่างนี้มาประจวบกันเข้า การเกิดก็ต้องมีขึ้น และหลวงพ่อดับเหตุปัจจัยเหล่านี้หมดหรือยังครับ คนเป็นศิษย์พยายามที่จะยังรู้ภูมิธรรมของอาจารย์ เรื่องอย่างนี้ จะไปพูดสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นฉันไม่ตอบเธอ ถ้าเธออยากรู้ต้องปฏิบัติมากๆ ของอย่างนี้จะต้องรู้ด้วยตัวเอง บอกเล่ากันไม่ได้อย่าลืมว่าสติกรรมฐาน คือกินน้อยนอนน้อยพูดน้อย ทำความเพียรมาก จำเอาไว้และปฏิบัติให้ได้ตามนี้ ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาต ถามถึงเรื่องเดียว เรื่องเดียวจริงๆ และผมเชื่อว่าหลวงพ่อต้องตอบได้ ไม่ต้องถาม เอาละ อยากรู้ก็จะบอกให้ ท่านรู้สึกขัดเขินด้วยรู้ว่าพระบัวเหียวจะถามเรื่องอะไร เป็นเรื่องที่ท่านรู้แต่ผู้เดียว และยังไม่เคยบอกใคร พระบัวเหียวเป็นคนแรกและคนสุดท้ายที่จะรู้เรื่องนี้ ภรรยาฉันเมื่อชาติที่แล้ว เขาจะมาสร้างหอระฆังให้ ตอนนี้เขาแต่งงานกับนายแพทย์ เขาสวยยังกับนางฟ้าแน่เธอ สวยกว่าชาติที่แล้วสิอีก สวยเท่าอภัสราไหมครับ พระบัวเหียว หมายถึงนางสาวไทยที่ชนะการประกวดนางงามจักรวาลเมื่อห้าหกปีที่แล้ว สวยกว่า สวยกว่าหลายเท่าเลยละ แล้วยังใจบุญใจกุศลอีกด้วย และหลวงพ่อไม่เสียดายหรอครับ ที่คุณหมอเข้ามาแย่งไปเสียได้ คนเป็นศิษย์ยั่วเย้า เสียดงเสียดายอะไรกัน ก็มันคนละภพละชาติ ถ้าเสียดายฉันก็คงไม่มาบวชอย่างนี้ เอาละไม่ต้องถามอะไรอีก เราคุยกันมานานพอสมควรแล้ว เธอกลับไปปฏิบัติต่อที่กุฏิของเธอได้ มีอะไรสงสัยก็มาถาม อย่าลืม กินน้อยนอนน้อยพูดน้อย ทำความเพียรมากๆ จะได้ไม่ต้องเกิดอีก พระบัวเหียวกราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง แล้วจึงลุกออกมา ความรู้สึกของพระใหม่ขณะเดินกลับกุฏินั้น เป็นสิ่งที่บรรยายไม่ถูก มันหดหู่ขัดข้อง และวิวโหวงในอารมณ์ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แม้จะพยายามใช้สติกำหนดอิริยาบถอยู่ตลอดเวลา หากก็ไม่อาจสลัดความรู้สึกเช่นนั้นออกไปได้ จะว่าสงสารสองพี่น้องก็คงไม่ใช่ เพราะรู้แล้วว่ามันเป็นไปตามกฏแห่งกรรม ท่านจะต้องค้นให้พบ ว่าความรู้สึกที่เป็นอยู่นี้ มันมีสาเหตุมาจากอะไร ถึงกุฏิท่านจัดการสรงน้ำชำระร่างกายจนสะอาดสะอ้าน รู้สึกสดชื่นขึ้น หากความวิวโหวงในอารมณ์ยังไม่เหือดหาย ท่านเริ่มต้นเดินจงกรมตั้งแต่ระยะที่หนึ่ง ไล่เป็นจนถึงระยะที่หก ซึ่งกินเวลาประมาณสองชั่วโมง จากนั้นจึงกำหนดนั่ง เมื่อจิตสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิดีแล้ว จึงใช้การพิจารณาหาสาเหตุของความอึดอัดขัดข้อง ในหัวใจ ก็ได้ความว่าคำพูดของท่านพระครูที่ว่า ท่านไม่มีเนื้อคู่นั้น ทำให้เกิดความรู้สึกแปลกๆนี้ขึ้น สัญชาตญาณของมนุษย์ปุถุชน ย่อมต้องการความรัก มีคู่ครอง และก็มีชีวิตครอบครัวที่อบอุ่น มีทายาทไว้สืบสกุล เมื่อรู้ว่าดวงชะตาของท่านไม่อาจที่ จะมีในสิ่งเหล่านี้ จึงเกิดความรู้สึก เก็บกดอยู่ภายในจิตสำนึก จนกลายเป็นความหงุดหงิด งุนง่านอยู่ในจิตใจ เออหนอ ขนาดท่านเป็นชายอกสามศอก ทั้งยังดำรงเพศบรรพชิต เจ้าความรู้สึกเช่นนี้ มันยังมาทำร้ายได้ถึงเพียงนี้ และพวกผู้หญิงซึ่ง เป็นเพศที่อ่อนแอ หากหล่อนรู้ตัวว่าตัวเองไร้เนื้อคู่ จะต้องอยู่เดียวเปลี่ยวดายไปจนตลอดชีวิต หล่อนจะทุกข์ทรมานสักเพียงใดเล่าหนอ